Hi guys เอ่อ วันนี้นะฮะ ผมจะใช้ สี่ร้อยเก้าสิบ นะฮะ เรซิ่ง ไปฟาร์มแฟกกัน อ่า เดี๋ยวโชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์ก่อน โชว์ stat ก่อน อ่าครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ อี อาร์ น้อย น้อย น้อยเกินไปเนอะ เออ เข้าใจ เข้าใจเกลือ อันนี้จริงๆผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะ อันเนี้ย แต่ว่า แต่ว่าผม ผมเน้นจิตตีปกติมาก มากกว่าไง ผม ผมเลย ผมเลยไม่ได้อะไรมาก ผมเลยไม่ได้ ใช้ เล่มนั้น อ่า นี่ แซกคีครับ ขัด ขัดสามเอง อ่า อันนี้ก็สองน้ำ สองโนเบส ต่อไปดี ต่อไปเดียวนะ เอ้ย กดผิด อ่ะ เลือดสองหมื่นเจ็ด อี อาร์ หนึ่ง สองร้อยสิบสาม อ่ะ ประมาณนี้ อาวุธก็ใช้เป็นฟาวเนียสครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า นี่ อ่า คือคาร์นะเป็น เป็นตัวที่ผมยังปั้นไม่เสร็จครับ พูดจริงๆเลยคือผมยังปั้นไม่เสร็จ ไม่เสร็จ แต่ว่าเดี๋ยวฟาร์ม ฟาร์ม emblem แล้วก็ไปไอ้นี้ต่อไป
One with nature.
ฟาร์ม emblem แล้วเดี๋ยวไป แลกเป็นลมแล้วกัน
Outlines your
เอาเกลือไปแลกเกลือนะฮะ เอาซื้อฮะมันในไอ้นี่ ไม่ทัน วน ulti อายากะก็ไม่ได้ ทีมนี้เล่น ทีม ทีมนี้เล่นยากนะครับ <laughs> อ่ะ เกลือหนึ่ง เกลือสอง คราวนี้รีพลังงานได้แล้ว แต่ว่า จะช้าหน่อย ใช้เวลานานหน่อย อันนี้ก็เป็นภูมิแพ้ครับ ผมไม่ได้ป่วย ได้อยู่นะ ลองมาก่อน ได้แหละ อุ้ยแพ้เหมือนหมาเลย ได้แหละอัตตาคิเทียสูงอยู่ วิอายอ่ะ นาทีครึ่งเลยนะ เวลา โอ้โห กูใช้เยอะมากแม่ เยอะมากแม่ไอ้เหี้ย ติดติดมาจาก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 เพื่อนแล้วฮะ โอ้ชิเมนาวะ โอ้ วูเยวูเยเย่บ่อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์น่ะ มันขาดแค่สองเปอร์เซ็นต์ เออสองเปอร์เซ็นต์น่ะพี่สองเปอร์เซ็นต์น่ะพี่โดยโดย มามามา โอ๊ยไอแฟดลื่น <laughs> ชิมินาวะเพียวเลย โอ้ อันนี้เอทีมไฮเปอร์บูมใช้ได้ อันนี้ก็ มันก็ได้แหละ แรงขี้เทียสูงอยู่ คัมมอน คัมมอน อินเดอะเรดิโอฟอร์ไฟเดย์ไนที่ปดโพสเตนเรา เฮ้ย โอ้ อุตส่าห์ดีใจอะโถเอ้ย เสร็จอีกแล้ว เสร็จอีกแล้วครับ <coughs> โอ้ จามก่อนไอไอไอก่อนหนึ่งทีด้วย ภูมิแพ้ครับภูมิแพ้ เฮ้ย <gasps> ว้าว ของดีนะเนี่ย อ่า อ่า สุดท้ายแต่ว่าก็ไม่ท้ายสุดอีกตามเคย ว้าว เฮ้ยดีว่ะ เออ เฮ้ยดีเว้ย ลืม ลืม เอ้ย เอ้า เอ้า ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย What the fuck dude เอ่อคาซึฮะ Oh no งั้นเดี๋ยวลองเล่นไฮโซดูนะฮะ กับดันดันนี้ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาประจานนะฮะ ตัวเองกันดีกว่าด้วยแฟกเกลือๆของเรา <laughs> ก็อัตราคิ สี่สิบหกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ กับแรงคิ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะ ก็ เออ เออ อ่ะ ประมาณนี้ ใช้เป็น อาวุธ Battle Pass นะฮะ Artifact อืม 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 เกลือ <laughs> อ่า ส่วนเบนนี่นะฮะโบเคนดานะครับ
Benny's Adventure Team, assemble!
อ่า ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาอาวุธใช้เป็นชาบูทนะครับ artifact ก็ สี่โนเบสไปเลยนะฮะ <laughs> อ่า ประมาณนี้ จริงๆผมผมอยากเปลี่ยนอันอันอันนี้นะ แต่ว่าแบบ เออ มันแบบมันมันมันเกลือครับ อ่ากลุ่มดาวก็ปลด ซี หก ไปแล้วนะครับ ส่วนเฮยโซโซก็ ซี หนึ่ง อ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้แปดแปดหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็สามแปดสิบสามไปเลย เสียงเลข อ่า ประมาณนี้ ใช้เป็นดราก้อนเบน จริงๆใช้อันนี้ดีกว่า <laughs> อ่า แฟก <coughs> ขอไปครับ แฟกใช้เป็นสี่ emblem นะ นี่ อ่าฮะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ อ่า ต่อไปก็เป็นอันนี้ครับ อืม <laughs> ผมว่าใช้ ผมว่าใช้อัน อันนี้ดีกว่านะ <laughs> ผมว่า เออ ต่อไปก็ผมใช้เป็นอันนี้นะ เอ้ย เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้ <laughs> ผมใช้นี้ เออ แล้วก็นี่ อ่ะ ก็ นี่ฮะ ซี หนึ่ง ใช่ ซี หนึ่ง อืม แล้วก็ สิ่งเขียวก็โชว์ไปแล้ว เออ ประมาณนี้ก็เริ่มเลย
Going in! You're toast! Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Huh?
ผมไม่ติดคี ไม่ติดคีเลย
Teamwork is dreamwork! Huh? Out of the frying pan! Rain cutter! Eat this!
เดี๋ยวนะ จะใช้
Rain outlines your fate.
เอ้า หายไปไหนวะ เอ้า หาย อ่ะ ทีนี้ผมเล่นไม่ ไม่แข็งเท่าไหร่วะ ผมเล่น เล่นไม่ ไม่ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ถ้าหากขัดใจใครก็ขออภัยด้วย ผมไม่ ไม่ค่อย ชำนาญทีม ทีมนี้ <laughs> ทำ ผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องการ วน rotation เท่าไหร่ อ่า ก็ ก็ ก็โอเค อ่ะเดี๋ยวครั้งนี้ขอแก้ตัวใหม่ ขอแก้ตัวใหม่อีกรอบนึง เออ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  ไม่ได้ เอาอยู่ไหนวะ เออเอาตายเลย เอาตายเอาเออ เอาตาย
Everybody stand back!
เออเอาตายอีกรอบนึงเลยกู ลืมดู แก้แก้มือ แก้มือได้อีกใช่ไหม
Let's light it up!
เออตายทีนี้เฮ้ย
Adventure time!
เออ นั่นแหละเว้ย เอออย่างชอบเลย ลมลม โอ้ เออ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง แต่ว่า การที่เราจะเสี่ยงได้ได้นั้นเราต้องเราต้องต้องต้องมีของมาชดเชย ทดทดแทนเพื่ออัพแฟกแต่กูไม่มี กูไม่มีแฟก <laughs> ผมไม่มีแฟกเลย อันนี้ก็ เฮ้ยอันนี้เสียดาย แรงคิดตั้งเยอะ เสียดายเสียดายไม่เอาไม่เอา อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็เสียดายเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ละเอาเถอะ มา แฟกแฟกนี้แม่งเป็ดไอ้เหี้ย มา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง เฉย <laughs> กูไม่น่าลองเลย คุณอาจจะตาลายแต่ผม ผมก็ตาลายเหมือนกัน มึงออกอะไรให้ให้ให้กูเนี่ย ไอเวน อะไรเนี่ย อืม โอเค เอาเอาเถอะ เราเราจะ sacrifice เพื่ออันอันใหม่ที่ดีกว่า มันก็ไม่ได้ดีกว่า ขนาดนั้น แต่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 ก็มันก็คือดีอะ แต่ก็ไม่ได้ดีกว่าอันอันอันใหม่ขนาดนั้นอะมันก็ไม่ได้ดีไม่ได้ดีกว่าอันใหม่อะ เออ เศร้า ชีวิตแค่โดนทำร้าย sacrifice sacrifice อ้าวแฟกหายอ๋อล็อกอยู่ ลืมปลดล็อก เออ เออถูกก็ถูกแล้วนี่หว่าจะกดทำไมวะ มาแล้ว ฮ่า ว่า ขอออกอัตอัตาคีได้ไหม อัตาคีได้ไหมอีกอันหนึ่งอันเดียว อ๋อมันออกชีวิตอะตะกี้มัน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 เป็ดมากเลยอะแฟกเมื่อกี้ เรามา sacrifice สังเวยมันออก พลังชีวิตอย่างเดียวเลยไอ้นี่รอบรอบหนึ่งไอ้นี่ประมาณ สามรอบ ไอ้อันเนี้ยสองรอบอันเนี้ยรอบหนึ่งแล้วแล้วก็อันเนี้ยรอบหนึ่ง อ่ะลองอันนี้ดู เอาให้ใบโตแล้วเนี่ยแฟกเนี้ย นี่อุตส่าห์คาดคาดคาดหวังเลยเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ากูไม่ไม่ล็อกไว้เหรอวะ มันจะออกอันดีๆให้ให้สักครั้งหนึ่งไม่ไม่ได้แล้วไงวะ ไม่คาดหวังไม่ไม่ผิดหวังครับทุกคน ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังจำเอาไว้เลย สัก ระเบิดสังเวย เออ มันต้องอย่างนี้ดิ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า ก็หนึ่งสอง สาม แฟกเนี้ยสาม ใช้ได้เลย มูลค่าแฟกอะอันเนี้ยสาม สามหรือสองวะ สองดิสองหรือสามไม่รู้อะเออช่างแม่งเถอะ แต่ว่า มันก็ดีสุด หรือว่า หรือว่าออกอันนี้ไม่อันเนี้ยออกสองอันเอ้ยอันเนี้ยออกครั้งหนึ่งอันเนี้ยสองครั้ง เออถูกแหละ <laughs> ก็สามเลยฮะสามเอ้ยสี่สี่สี่ผมผมผมพูดผิดสี่ครั้งเออ เพราะว่า skill E เบยโตมันมันก็ใช้ไอ้ไอ้นี่แหละ เอาเถอะฮะไม่เป็นไรนี่ แรงคีจากสาระ ซี หกนี่หว่า แต่ตอนนี้ซาซาระกู ซี สองนี่ชิบหายอะโถ เดี๋ยวอันนี้แหละ เปลี่ยนแฟกแม่งเลย อ่ะ ก็อะไรมาเนี่ย อ๋อ ผู้ส่งผู้ส่งใครวะอ๋อ ละมุด <laughs> ละมุดส่งมาให้ เออ ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะก็ก็เกลือไปแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะก็ เจอกันเจอกันเจอกันชาติหน้าครับผม